ครับ สวัสดีครับเกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับ วันนี้ผมก็มาฉีด แปลงของผมเองนะครับ แปลงนี้นะครับก็ ตอนนี้อายุก็หนึ่ง ปีห้าเดือนนะครับ นะครับให้ดูขนาดของลำต้นนะครับ ปาล์มหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ ปาล์มนี้หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ ผมฉีดให้ทุกเดือนนะครับ เดือนละครั้งนะครับ ฉีดให้ทุกเดือนเดือนละครั้งนะครับ ที่ฉีดนะครับก็ ก็มีตัวธาตุอาหารหลักนะครับ ไนโตรเจนนะครับ เอ็น พี เค นะครับ แล้วก็ โบรอนแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ ธาตุเสริมธาตุรองนะครับก็คือ เอ จี นะครับ สังกะสี นะครับ แล้วก็ คือมีครบทุกธาตุนะครับครบทุกธาตุนะครับ ครบทั้งสิบสามธาตุนะครับที่พืชต้องการนะครับ ผมก็ฉีดให้ เดือนละครั้งนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ